ผมจะใช้
น้ำตัวหน่อยครับ
เพชรเหนือครับ
ชื่อเพชรเหนือ
ครับ
ค่าย
เพชรสุพรรณน้ำตกเขาเชียงใหม่ครับ
ครับ วันนี้เราชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดนะ เมื่อกี้ลองสอบครั้งแรกแล้วเป็นไง
ก็พอดีครับ
น้ำหนักก็สบายเลย รอชั่งจริงเนาะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ครับ ก็สี่กิโลได้ครับ
สี่กิโลได้นะ แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่สองดวงฤทธิ์ครับ ที่พิจิตรครับ
สอดำรงฤทธิ์นะ ที่พิจิตรป้อมซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีเพชรมนตรี มีเพชรขวัญชัย แล้วก็พี่ๆน้องๆในค่าย
อ่ะก็มีเพชรมนตรีมีเพชรอะไรนะ
เพชรขวัญชัย
เออก็ช่วยกันเก็บตัวมารวมๆกี่วันครับ
ครับ ก็ยี่สิบกว่าวันได้ครับ
ยี่สิบกว่าวันได้นะ เรามาซ้อมอยู่ที่นี่ได้กี่ไฟต์ละ
ไฟต์นี้เข้าไฟต์ที่ที่สี่ที่สามครับ
ไฟต์ที่สี่สามที่สามไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สี่เนาะ
ครับ ครับ
สามไฟต์เป็นไงก่อนหน้านี้
ก็ชนะ ชนะสองครับ แล้วก็ไม่มีการตัดสินหนึ่งครับ
อืมล่าสุดใช่ไหม
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะอธิบายหน่อยสิ
บอกไม่ถูก
<laughs> แล้วล่าสุดเจอใครมา
นิ้วสามารถครับ
เออนะก็ไม่มีผลการตัดสิน แล้วก่อนหน้านี้ชนะใครมา
ชนะฉลามชนครับ
ครับ ความมั่นใจตอนนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็มีแล้ว
เต็มที่เต็มร้อย
ครับ
นะครับ ก็ชื่อเดิมเราชื่ออะไรนะ
ชื่อจักรชัยครับ
จักรชัยสอดำเนินนะ ก่อนหน้านี้เราหายไปทั้งหมดกี่เดือนนะ
ก็สี่สี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือนนะ มาอยู่นี่มันไงมันดีขึ้นหรือว่ายังไง
ก็ปรับสภาพร่างกายครับ
เออ ก็ได้อยู่ซ้อมต่างจังหวัดพิจิตรนี่ดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เจอกับใครครับ
เจอกับไฟแดงครับ
เจอไฟแดงนะ ก็ตอนแรกเปลี่ยนคู่ชกเนาะ
ใช่ครับ
เออ แล้วน้ำหนักเดิมไหม
น้ำหนักเดิมครับแต่ต่อให้เขาสองปอนด์ครับ
อ๋อ ก็เขาก็ร้อยยี่ร้อยสามสิบ
ครับ
อ่ะ เราก็ไม่มีปัญหาเพราะเราซ้อมมาอยู่แล้ว
ร้อย ครับ ใช่ครับ
ก็ขอให้ได้ชกนะแล้วได้ดูเทปฟอร์มไฟแดงมาไหม
ครับ ก็ดูแล้ว
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีหมัดครับ
เออ ตามสไตล์บู๊อะเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอทรงนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับแก้เกมเอาทีหลัง
อืม อ่ะก็ไม่มั่วไปแลกกับเขาเนาะ
ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
พิจิตรครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้ว
บ่อยๆก็หกสิบสามได้
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดนี่เท่าไหร่ละ
ก็หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากคุณพิจิตรเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่หน่อยครับ
ครับครับ ตัวไหนครับ ชื่อ
ชื่อไฟแดงบิ๊กวินแชมเปี้ยนยิมนะครับ
ครับมาเกินไปกี่ปอนด์ปอนด์หนึ่ง
ก่อนนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่เชียงใหม่ครับ
ค่าย
ค่ายบิ๊กวินแชมเปี้ยนยิมครับ
ความซ้อมมีเยอะไหม
มีสี่ห้าคนครับ
อ่า เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าแล้วครับ
อ่า พอเราเพิ่งน็อกมาเนาะน็อกยังไงล่าสุด
ครับผม ต่อยหมัดครับ
ต่อยหมัดวันนี้เจอกับเพชรเหนือ
เกิดเกิดเหนือครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเจอครับ
บูเหมือนเดิมไหม
เหมือนนี้ครับ
เหมือนเดิมนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุประมาณสิบเอ็ดกว่าครับ
คนจังหวัด
เชียงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยประมาณหกสิบกว่า
ประมาณหกสิบเท่าไหร่
ประมาณหกสิบเอ็ดนี่ครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยบู๊
มวยบูเดินนี่ครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยประมาณ
ยี่
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบห้าครับ
อ่า ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องเชียร์หน่อยครับ
ครับ ขอบคุณครับ